สามประเทศเตือนอพยพหนีสึนามิ หลังภูเขาไฟใต้น้ำระเบิด หนึ่งแสนชีวิตเผชิญไฟดับ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ประกาศเตือนประชาชนเตรียมอพยพหนีคลื่นยักษ์สึนามิ หลังภูเขาไฟใต้น้ำลูกใหญ่ระเบิด นอกชายฝั่งตองกาเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ประกาศเตือนให้ประชาชนเตรียมความพร้อมในการอพยพหนีคลื่นยักษ์สึนามิ หลังภูเขาไฟฮังกา ตองกา ฮังกา ฮายาไป ปะทุอย่างรุนแรง จนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวได้ยินไกลถึงฟูจิ ซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร ภาพที่บันทึกได้จากดาวเทียม เผยให้เห็นการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟลูกนี้ซึ่งมีระยะเวลายาวนาน แปด นาที ส่งผลให้มีกลุ่มควันขนาดมหึมา ลอยกระจายไกลออกไปหลายกิโลเมตร สำนักงานอุตุนิยมวิทยาตองกาเผยว่าได้ประกาศเตือนภัยคลื่นยักษ์สึนามิทั่วประเทศ โดยเฉพาะเมืองหลวง ซึ่งอยู่ห่างจากภูเขาไฟลูกนี้ เพียง หกสิบห้า กิโลเมตร ภาพที่ส่งต่อในโลกออนไลน์เผยให้เห็นนาทีคลื่นซัดบริเวณชายฝั่งของตองกาและในบางจุด คลื่นมีความสูงถึง หนึ่งจุดสอง เมตร ซึ่งมีความรุนแรงถึงขั้นทำให้อาคารบ้านเรือนบริเวณริมชายฝั่งได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเมืองหลวงของตองกาเจอคลื่นยักษ์สูงเกือบ สาม เมตรซัดถล่ม ขณะที่คลื่นสูงราว สอง เมตรซัดขึ้นฝั่งในหลายเมืองรวมทั้งเกาะซามัวของสหรัฐอเมริกา สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยคลื่นยักษ์สึนามิ ในช่วงเช้ามืดวันอาทิตย์และระบุว่าอาจมีคลื่นสูง สาม เมตรซัดริมชายฝั่งทางตอนใต้ของหมู่เกาะอามามิ ขณะเดียวกัน ประชาชนในหลายเมืองของรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งรวมถึงเมืองซันตาโมนิกาและซันตาครูซแห่ส่งต่อคลิปขณะที่คลื่นสึนามิ หนุนน้ำทะเลทะลักท่วมบริเวณถนนริมชายฝั่ง โดยสำนักงานบริการสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา ออกประกาศเตือนให้ประชาชนให้อยู่ห่างจากชายฝั่งและอพยพขึ้นที่สูง นิวซีแลนด์ก็ประกาศเตือนให้ประชาชน จับตาเหตุคลื่นยักษ์ซัดชายฝั่งที่เป็นผลมาจากแรงสั่นสะเทือนของภูเขาไฟในตองการะเบิด ขณะที่ฟูจิและซามัวก็ออกประกาศเตือนเช่นกัน โดยแจ้งให้ประชาชนหลีกเลี่ยง อย่าเข้าใกล้ชายฝั่ง ด้านออสเตรเลียยังประกาศเตือนด้วยว่า แนวชายฝั่งของประเทศอาจเผชิญเหตุคลื่นยักษ์สึนามิเช่นกัน โดยทางการแจ้งให้ประชาชนในรัฐนิวเซาท์เวลส์อยู่ห่างจากชายฝั่งโดยด่วน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากตองกา ซึ่งประชาชนกว่า หนึ่งแสน ชีวิต ต้องเผชิญเหตุไฟฟ้าดับซึ่งเป็นผลพ่วงจากภูเขาไฟระเบิด ย้อนกลับไปดูคำทำนายของแม่หมอตาบอด บาบาวันก้า ทำนายชะตาโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไวรัสใหม่ สึนามิ เอเลี่ยน เปิดคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของบาบาวันก้า เจ้าของฉายานอสตราดามุส แห่งบอลขาน พยากรณ์โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอสารพัดวิกฤต แถมคำทำนายประหลาดเรื่องเอเลี่ยน คำทำนายของหมอดูชื่อดังทยอยออกกันมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าจะเป็นอย่างไร หนึ่งในพยากรณ์ที่หลายคนให้ความสนใจก็คือ บาบาวันก้า หมอดูตาบอด ชาวบัลแกเรีย ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังจากการทำนายอนาคตหลายเรื่อง ที่กลายเป็นความจริงในเวลาต่อมา อย่างเหตุวินาศสันตกรรม การผงาดของ ไอ เอ็ม เอฟ และ เบรซิส จนได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลคาน สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หมอดูในตำนานได้ทำนายไว้ หก เรื่องใหญ่ เรื่องที่หนึ่ง โลกจะประสบกับภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงเพิ่มขึ้น ทั้งสึนามิ แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคน และไฟป่า ออสเตรเลียและหลายประเทศในเอเชียจะเผชิญกับอุทกภัยรุนแรง เรื่องที่สอง ทีมนักวิจัยค้นพบไวรัสมรณะไซบีเรีย อันเป็นผลมาจากสภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งหลอมละลาย เรื่องที่สาม หลายเมืองใหญ่ของโลกจะเผชิญกับวิกฤตน้ำดื่มจากปัญหามลพิษในแม่น้ำประชากรเพิ่ม เรื่องที่สี่ อินเดียจะเผชิญกับอากาศร้อนจัดเกิน ห้าสิบ องศา จนนำไปสู่ตั๊กแตนระเบิด ทำลายพืชผลการเกษตร ก่อภาวะอดอยาก เรื่องที่ห้า ความจริงเสมือน หรือการเข้ามาแทนที่จริงของโลก มนุษย์จะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอ อย่างไม่เคยมีมาก่อน เรื่องที่หก คำทำนายสุดประหลาด คือเอเลี่ยน จะส่งดาวเคราะห์น้อยมายังโลก หมอดูบาบาวันก้า ได้ทิ้งคำทำนายไปจนถึง ปี ห้า พันเจ็ดสิบเก้า พศสองพันหกร้อยยี่สิบสอง ปีที่แม่หมอเชื่อว่าโลกจะถึงกาลอวสาน พยากรณ์ของหมอดูตาบอดโด่งดังที่สุด คือคำทำนายว่าสหรัฐอเมริกา จะเจอนกเหล็กสองตัวโจมตี ในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ต่อมาก็คือ เหตุวินาศสันตกรรมถล่มสหรัฐอเมริกา แม้ไม่ได้ทำนายชัดเจนถึงโรคระบาด แต่หมอดูชื่อดังพยากรณ์ว่า เราจะประสบเหตุทำลายล้าง ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาและพรหมลิขิตของมนุษยชาติ ทั้งยังทายทักว่ามังกร ที่ตีความหมายกันว่าหมายถึงจีนจะครองโลก และมนุษย์จะค้นพบวิธีรักษามะเร็ง คำทำนายของหมอดูตาบอด หมอดูตาทิพย์ผู้ล่วงลับ ไม่ได้เป็นจริงเสมอไป เช่นว่า โอบามาเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายในปี สองพันสิบหก และสงครามโลกครั้งที่สามปะทุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดังนั้นคำทำนายต่างๆ ให้ถือเป็นสีสัน โดยคำทำนายนี้ บาบาวันก้าเจ้าของฉายานอสตาดามุสแห่งบอนขาน รอติดตามกันว่าพยากรณ์โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเจอกับสารพัดวิกฤตและเรื่องของเอเลี่ยนจริงหรือไม่ รอติดตามกันดู